ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกชพร สิริโภคากิจ รักษาการแทนรองอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระเพียงเพชร เพลิดแพล้ว แววระยับ แสงสลับส่องล่า ประชาสุขี พระเมตตาดั่งมรกต เขียวสดขจี พระบารมีปกป้องคุ้มผองไทย น้ำพระทัยเฉดมุกดา ข้าควรโลก ดับวิโยคชาวสยาม คามวิสัย พระกรุณาฉายฉาน ดวงมารละไม ซาบซึ้งใจพ่างไพลิน นิลการ พระปัญญาปานไพฑูรย์จรูญจรัส ชาติพิพัฒน์เพราะอนงทรงสมาน เทียบทับทิมแกมโกเมศงามตระการ สอดประสานด้วยสุวรรณอันวิไล พระราชดำริคือบุษราคำล้ำเลอค่า ชุบชีวาล้ำเลอเลิศประเสริฐสมัย ศิลปชีพยืนยงคงคู่ไทย ระบือไกลดุจเพทายประกายบวร สิบสอง สิงหาคมอุดมดิถี กรองมณีนพรัตน์ประภัสสร ผองแม่โจ้น้อมใจถวายพระพร มิ่งสมรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ